ไม่ตลอดคืนสามเณรทั้งคู่ตายด้วยกันทั้งคู่ พอตายเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ก็กลับมาวัด รดน้ำรดอะไรเสร็จเข้าโลงก็อะไรเสร็จเรียบร้อยหลวงตาบอกว่าเออเนาะ หลวงตาบอกแล้วยังไงล่ะเณร เด็กก็ตายเป็นนะคนแก่ก็ตายเป็น บางทีสามเณรตัวเล็กๆเนี่ยตายก่อนหลวงตาก็ได้นะเณรนะ นี่ของจริงมันปรากฏเณรเนยเณรไปคุยกับศพเณรหลวงตาก็จังพูด เออตัวเองก็ไปนั่งอยู่ใกล้ๆหลวงตา เออหลวงตาก็ไปอธิบายเหมือนเหมือนกับสอนสามเณร ยังมีชีวิตอยู่สมัยนั้น ท่านก็ไปนั่งสอนแต่สอนแล้วก็ไม่ได้ยินแล้วมันไม่มีลมหายใจนะนี่ เณรก็นอนเฉยตาก็ไม่กระพริบ หลับปี อย่างนั้น ท่านก็บอกว่านี่นะนี่นะชีวิตคนเรานะ มันอย่างนี้แหละมันไม่ค่อยแน่หรอกนะ มันไม่ค่อยแน่ เออท่านก็พูดดีดีหลวงตานั่งฟังแล้วก็ เกิดความเศร้าสลด ทำให้เราเนี่ยไม่ไม่ค่อยจะประมาท เพราะนึกถึงคำพูดหลวงตาที่สอนสอนศพ แต่อันนี้เล่าสู่ฟัง ทีนี้ก็มีแม่ชีแก่ๆอยู่ แม่ชีหนึ่ง ซึ่งสมัยก่อนก็ติดหนังสือตั้งแต่เป็นเณรอ่านหนังสือเล่น เป็นหนังสือปรามปลาหนังสืออะไรต่ออะไรชอบอ่าน ก็ไปเจอว่า มีแม่ชีตนหนึ่ง มีวัดอยู่แห่งหนึ่ง ติดกับกำแพงวัดใหญ่แต่เป็นวัดของแม่ชี เหมือนเหมือนทุกวันเนี่ยมั้งอาจจะมีวัดแม่ชีพ่วงกับวัดพระอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกิดไปติดกับกำแพงวัง ส่วนพระบรมมหาราชวังอะไรก็พระเจ้าอยู่หัวอยู่ แม่ชีตื่นขึ้นมานิมนต์พระเดชพระคุณข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยครับพระเดชพระคุณ เอออันนี้เป็นรุ่นพี่เรียกหลวงพี่ก็ได้ท่านเป็นรุ่นพี่แก่กว่าปีหนึ่ง พอดีแม่ชีคนนั้นตื่นขึ้นมาก็บอกว่า อยากให้เขาตายเราตาย อยากให้เขาจิบหายเราจิบหายแม่ชีมันก็พูดอย่างนั้น พระราชาก็บอกว่ารำคาญแม่ชีคนนี้เหลือเกิน ตื่นขึ้นมาก็ พูดอะไรก็ไม่รู้ กำลังนอนเพลินๆตอนเช้าก็รำคาญแม่ชีเดี๋ยวก็ไหว้พระแล้วก็มาบ่น อยากให้เขาตายเราตายอยากให้เขาจิบหายเราจิบหายไม่เราพูดไม่ได้สาระอะไร โมโหแม่ชีเหลือเกินเออเอายังไงดีวะฆ่ามันให้ตายซะเลยดีกว่าวะ โมโหแม่ชีเออรำคาญ ก็เลยจัดข้าวต้ม ข้าวต้มชาววังขึ้นมา แล้วก็วางยาพิษอย่างดีแล้วก็ให้สนมนำไปถวายแม่ชี แม่ชีก็ถามว่าโอ้ยนี่ ออกมาจากรั้วจากวังเฉลือ เอาอะไรมา เอาข้าวต้มมาถวาย ถวายหลวงแม่ เราก็แม่ชี โอ้ย แม่นั้นไม่เคยฉันหรอกของเจ้าของหลวงแม่เป็นคนบ้านนอก แต่ท่านฉันของแบบบ้านนอกบ้านนอกอันนี้ของเจ้าของหลวงแม่ไม่เคยฉันหรอก ลูกเจ้าลูกหลวงมักจะมาเล่นวัดก็มักจะแวะมานี่เสมอไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะเอาใส่ถาดไว้ พอลูกเจ้ามาให้ลูกเจ้าเสวยดีกว่า แม่ไม่อาจเอื้อมเงินไปหรอกอันนี้ของสูง แม่ชีกลับว่าอย่างนั้น สนมนั่นก็ไม่เข้าใจว่า ขนมเออข้าวต้มที่เอามามันมีอะไรเป็นยังไงไม่ได้ทราบประวัติก็ดีอกดีใจเออแม่ชีคนนี้ไม่ลืมตัวเอง ตัวเองเป็นคนบ้านนอก ฐานะของตัวเองยังไงก็ไม่ลืม แม้แต่ของเจ้าของหลวง ของพระราชามหากษัตริย์เสวยตัวเองก็ไม่อาจเอื้อมเอาเข้าปากได้ ก็ว่าอย่างนั้นก็ชมเชยสรรเสริญแม่ชีก็กลับแต่ไม่ได้ไป กราบทูลพระราชา ผลที่สุดวันนั้นพอดี หลานของพระราชาลูกของลูกชายพระราชา ออกไปวัดทั้งสองคนก็เป็นผู้ชายทั้งคู่ ทีนี้ก็พอเห็นเข้าก็โอ้ยนี่ เจ้าเสด็จมาที่นี่แล้ว เมื่อเช้านี้ บอกว่า พระเจ้าปู่ ให้ข้าวต้มมา เออแม่ ไม่อาจเอื้อมเพราะนั้นอยากจะ ให้พระหลานเธอเนี่ยเสวยก็เลยยกมาให้ ก็ไปดูแล้วมันของสวยของในวังหลานก็เอาก็เสวยทันที พอเสวยเสร็จเรียบร้อยกลับไปถึงพระราชวัง หลานก็ปวดท้องชักดิ้นชักงอแต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นมาจากอะไรผลที่สุดตาย พอตายเลยจึงได้ทราบว่าข้าวต้มมันนั่นน่ะแม่ชีน่ะไม่ได้ฉัน ผลที่สุดข้าวต้มกลับมาหาหลานตัวเองตาย จึงมาคิดโอ้ยแม่ชีพูดนี่ถูกต้องซะแล้ว อยากให้เขาตายเราตายอยากให้เขาจิบหายเราจิบหายเราจะเบื่อแม่ชีให้ตายคำว่าเบื่อหลานตัวเองตาย ว่าอย่างนั้น ก็เลยจำธรรมะคำนี้ได้ว่าโอ้โหแม่ชีพูดนี่จริงนะ ผลที่สุดแม่ชีก็ยังเอาอยู่นั่นแหละ อยากให้เขาตายเราตายอยากให้เขาจิบหายเราจิบหายแม่ชีนะก็ว่าไปอย่างนั้นพระราชาก็เลยซึ้งในคำพูดของแม่ชีว่าจริงซะแล้วหลานเราตายไปแล้วสองคนนี่ว่าอย่างนั้นเออ ตอนนี้ก็ <coughs> รู้สึกจะมาพร้อม เอ่อท่านสมภารไม่อยู่ท่านเลขา ทำงานแทน